ครับกลับมาช่วงสองบอกเล่าเก้าสิบกับสมาคมผู้สื่อข่าวเพื่อสังคมประเทศไทยท่านดอกเตอร์เอกครับเมื่อกี้เราคุยกันแล้วประเทศไทยเรามีอะไรอะท่าน
ครับ เราคุยปัญหามาเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสำหรับพรรคประชากรไทยนะครับ
ครับ
เราก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมนะฮะการเพิ่มประชากรนะครับ อันนี้ไม่ใช่ความบังเอิญนะมันเป็นความบังเอิญนะฮะว่าพรรคเราชื่อประชากรไทย แต่ไม่ได้แปลว่านโยบายหลักก็ต้องปั๊มเพิ่มประชากร
ก็เลย คล้องกัน
นะฮะเรามีหลายนโยบายนะครับ แต่นี่มันเป็นประเด็นหลัก
อันนี้ต้องคุยกันนายก
ประเด็นสำคัญนะฮะ ครับ ก็ถ้าลองดูนโยบายของเรานะครับ ก็จะมีจริงๆมีเยอะ แต่ในนี้จะมี สี่ห้า ข้อหลักๆนะครับ ลองลองดูได้ในจอเนี่ย
ครับอ่าเชิญขอภาพประกอบอ่าเชิญครับ
นะครับอาจจะขยายเพิ่มนิดนึงก็อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับเราเราสามารถที่จะ คนผู้ที่เรียนจบเนี่ยรัฐเนี่ยฮะแน่นอนเลยครับรัฐจะต้องมีมีเงินอุดหนุนนะฮะให้กับผู้ที่ตั้งครรภ์นะฮะ ผู้ผู้ผู้ที่ตั้งครรภ์นะครับ เนี่ยว่าจะต้องมีเลี้ยงดูเวลาเขาเขาลาไปเนี่ยนะฮะหรือว่าเขาตั้งครรภ์ปั๊บเนี่ยเขาต้องมีเงินแล้วจริงๆมันก็เหมือนกันในต่างประเทศนะฮะในต่างประเทศเขาก็สะสมเงินกันมากองทุนเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลามีลูกหนึ่งคนเนี่ยเขาก็จะมีเงินสนับสนุนละ
ประกันสังคมเขาเราก็ให้นะท่าน
ครับใช่ครับอ่า
ให้หกร้อยมั้ง
แต่เนี่ยเราเราต้องดูในเชิงที่ว่าเป็นกองทุนที่ที่เขาอยู่ได้จริงๆนะฮะไม่ใช่
เทียบเทียบกับญี่ปุ่นได้ข่าวว่ามีลูกคนหนึ่งก็ให้หลักเป็นแสนนะ
ครับแต่มันจะต้องมีกระบวนการนะครับว่าเราจะการให้เนี่ยก็คือว่าให้เขาประกอบอาชีพได้ยังไงคือมีงานเรียกว่าให้งานแล้วกัน
อืม
เวลาเราบอกว่าต้องมีเงินเงินอุดหนุนเนี่ยเงินอุดหนุนที่เกิดจากงานที่เราจะสร้างให้เขา
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่อ่ะโอเคฉันกำลังจะท้องแล้วนะอ่ะแต่งงานสมมุติเรามี database เนี่ยว่าเขาแต่งงานปั๊บเนี่ยเราก็ประเมินได้แล้วครับว่าเขาจะต้องการจะมีบุตรหลานเมื่อไหร่นะฮะแจ้งความจำนงก็ยังได้เลยนะฮะเขาประมาณว่าในสามปีนี้จะมีบุตรหนึ่งคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรามีข้อมูลตรงนี้นะฮะแล้วเราก็รู้ด้วยว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีงานที่จะเตรียมไว้เท่าไหร่
ครับ อ่ะนโยบายต่อไป
นะครับ อ่ะอันที่สองครับจะให้มีการเรียนฟรีนะฮะตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมหรือปปวชปวสอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
มันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ไม่ถึงระดับมหาลัยเลยอ่ะ
อ่าจริงๆแล้วถึงระดับมหาวิทยาลัยครับแต่ว่าต้องระดับมหาวิทยาลัยจะมีข้อหนึ่งนะฮะระดับมหาวิทยาลัยอ่าจริงก็มีระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราสามารถที่จะไม่จำเป็นจะต้องไม่ใช่แค่ว่าเรียนฟรีในประเทศนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยในมหาในต่างประเทศมีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถจะไปเรียนออนไลน์คำว่าออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แค่ไปนั่งดูคอร์สที่เขาผลิตแล้วนะฮะแต่เป็นการคุยสดกับครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะฮะ
อืม สามารถโต้ตอบกันได้เลย
ครับอย่างที่เราอย่างที่เคยคุยกันนะครับว่าเดี๋ยวนี้คือสมัยก่อนเราคงไม่คิดนะฮะว่าเราจะสมัครไปที่ Oxford Cambridge นะฮะหรือทางอเมริกา Harvard เอ็ม ไอ ที เนี่ยการจะเข้าเข้ายากมากแต่เดี๋ยวนี้เรียนง่ายมากนะฮะเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้ในหลายประเทศครับหรืออย่างอย่างประเทศอินเดียเนี่ยซึ่งใช้ภาษาอังกฤษและประเทศอินเดียเนี่ยดูถูกเขาไม่ได้นะฮะเขาพัฒนาไปไกลมาก
ครับ
ตอนนี้ จี ดี พี ทุกอย่างก็สูงสูงกว่าจีนด้วยซ้ำไปนะครับตั้งแต่ ท่านโมดีเข้ามาบริหารเนี่ยนะฮะเขาเปลี่ยนการเป็นชาตินิยมได้หมดเลยคนเลิกใช้ของต่างประเทศนะฮะแล้วคนทุกคนเรียนขยันที่จะเรียนเลยนะครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีระบบที่ว่าทำไมเราจะต้องไปนับหัวต่อหัวใช่ไหมฮะสมมุติว่าเรามีกองทุนนะที่จ่ายไปเลยสมมติจ่ายไปยี่สิบล้านบาทนะฮะจ่ายไปเลยหนึ่งล้านดอลลาร์แล้วคนทั้งประเทศเนี่ยเรียนไปเลยไม่จำกัดเพราะอะไรฮะเพราะว่าต้นทุนในการสร้างคอร์สออนไลน์เนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีต้นทุนอะไร
อืม
ครับ
นะฮะเขาใช้สมมติใช้ระบบบล็อกเชนนะซึ่งมันเร็วแล้วมันชัดแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่พังเนี่ยนะฮะได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะการันตีได้ว่า
ครับครับ
เราจะมีวิชานะครับที่ตรงกับที่ตลาดต้องการ
เดี๋ยว
นะฮะ
ครับ
ในทุกสาขานะครับ
ทำรายการอยู่
ฮะ
และเข้าไปเรียนได้เลยนะเข้าไปเรียนนะทีนี้ก็อยู่ที่ว่า
ครับ
จะเรียนฟรีจะเลือก option อะไรยังไงได้บ้างก็มาดูกัน
อืม
นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมากกว่าแค่การเรียนฟรีเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
แล้วอันนี้เราพูดถึงอุดมศึกษาแต่จริงๆมันได้ตั้งแต่อนุบาลนะฮะสิ่งสำคัญเลยอย่างหนึ่งที่เราต้องปลูกฝังตั้งแต่อนุบาลก็คือการสอนภาษาอังกฤษนะฮะในการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยมันมันเราแบบเดิมไม่ได้หรอกครับแบบเดิมที่เราทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู กับฟิลิปปินส์แล้วให้เขามา เป็นครูภาษาอังกฤษนะฮะแล้วไม่ว่าจะเอาเข้ามาแสนคนสองแสนคนเนี่ยก็ไม่พอก็ไม่พอนะฮะเพราะฉะนั้นทำไมจะต้องขนขนคนเข้ามาประจำโรงเรียนทำไมไม่เอาทุกโรงเรียนเนี่ยไปเรียนหลายๆหลักสูตรฮะต้องจำไว้เลยครับว่าหลักสูตรภาษาอังกฤษที่ดีเนี่ยต้องเป็นให้ให้ต่างประเทศสอนนะฮะครูต่างประเทศเขามี
อืม
English as a foreign language นะครับ อี เอฟ แอล ดังนั้นเนี่ยนะฮะเขาเขาสามารถที่จะมีหลักสูตรเยอะแยะแล้วก็สอนให้คนเนี่ยนะฮะเยาวชนเนี่ยนะครับตั้งแต่อนุบาลเนี่ยเข้าไปเรียนเชื่อได้ว่าแค่อยู่ประมาณป สองเนี่ยเขาก็คนก็จะพูดกันได้แล้วนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการการที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากแต่เราไม่เคยทำนะแล้วทำได้ด้วยต้นทุนที่ถูกมากแล้วก็เนี่ยฮะให้การศึกษาออนไลน์แล้วก็ การที่มีเนี่ยเราต้องดูด้วยครับว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่เขามีบุตรหลานเนี่ยเขาก็ยังคงต้องไปทำงานนะครับแต่ว่าเรามีทุกอย่างที่จะคอยช่วยเหลือเขามีคนที่จะไปทำงานบริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีจุดจุดจุดสถานเลี้ยงดูเลี้ยงเด็กด้วยซ้ำไปอย่างถ้าเราไปในในอเมริกาหรือในประเทศหลักๆเนี่ยนะครับพ่อแม่ที่เขาไปเรียนเนี่ยเชื่อไหมฮะว่าที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีจุดเลยที่ดูแลลูกให้
อืม
บริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นสมมุติผมเคยอยู่ที่ Gallup Organization อย่างเงี้ยนะฮะผมไปที่โอมาฮาเนบราสกาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เขามีเลยนะครับว่า จัดโรงเรียนอะไรให้โรงเรียน บริษัทเนี้ยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เป็นบริษัทใหญ่ของจังหวัดนะของเมืองดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีโควต้าให้ให้ให้เรียนโรงเรียนอะไรบ้างแล้วถ้าเกิดวันที่แม่ท้องอยู่หรือวันไหนที่แม่ต้องมาทำงานที่นี่นะฮะหรือจะไปเรียนต่อที่นั่นก็จะมีทีมที่เขาจะดูแลเด็กให้อยู่
ครับ
ครับ
ในนั้นเลยนะครับตรงนี้ไม่ได้ยากมันก็มาบริษัทต้องเสียภาษีอยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
ทุก
ครับ
พนักงานก็ต้องเสียภาษีเงินตรงนี้เอามาพัฒนาได้นะครับหรือว่าจะเพิ่มได้หรือไม่ต้องใช้ตรงนั้นเลยก็ได้นะฮะเพราะว่า
อืม
ครับ
ต้นทุนมันไม่ได้เยอะเลย
ครับ
นะฮะจ่ายยี่สิบล้านกับเรียนคนเรียนได้หกสิบล้านเจ็ดสิบล้านหรือจ่ายแค่สิบล้านบาทอย่างเงี้ยแล้วคนเรียนได้เป็นร้อยล้านคนหรือคนหนึ่งเรียนได้ไม่จำกัดเลยจะเป็นร้อยเป็นพันคอร์สก็ได้นะฮะแล้วก็เอาคนเนี่ยคนที่อินเดียคนที่จีนก็ได้นะฮะเขามีเป็นพันล้านคนครับเราเอาแค่ ห้าสิบล้านคนเนี่ยที่มาคอยสอนน่ะ
ครับ
ไม่ได้ยากนะไม่ได้ยากนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นนโยบายคร่าวๆที่เราทำได้ถ้ามีการรองรับตรงนี้เนี่ยจะรู้สึกสบายใจขึ้น
ครับ ด็อกเตอร์
ในการที่จะปั๊มลูกนะฮะ
ด็อกเตอร์ที่ผมนั่งอ่านเนี่ยนโยบายเนี่ยที่อันนี้ของพรรคประชากรไทยลงรองผู้ว่าใช่ไหม
อันนี้เป็นจริงๆแล้วก็เป็นนโยบายที่ที่เราจะนำร่องนำมาชูนะเพราะว่าจะเป็นเวทีผู้ว่าเนี่ยน่าจะมาก่อนนะครับฮะแต่ว่า
อ่า
ทำจริงๆเนี่ยเรา implement สำหรับทั้งประเทศอยู่แล้วครับ
อืม คือคือผมกำลังมองท่านนายกท่านคิดเหมือนผมมาว่าจริงๆอย่างดร.ภคพลก็เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
ก็น่าจะจะเสนอตัวพรรคประชากรไทยส่งท่านไปลงเป็นผู้ว่ากทมชิมลางก่อนไม่ดีเลย
อืม
อ่ะ
แหมก็
อันนี้นายกผมพูดถูกไหมว่าท่านเป็นคนที่เก่งนะจบจากไหนขอถามประวัตินิดนึงไหนๆก็แนะนำตัวเลยอ่า
ฮะ ก็ ครับก็ก็จบมัธยมจบม หก ที่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปต่อไปที่อังกฤษครับผมเป็นสายไปที่อังกฤษตรีโทเอกที่อังกฤษครับ
อ๋อ
นะฮะก็ธุรกิจระหว่างประเทศนะครับไอ
ตีโทเอก
ที
ตีตีโทเอก
ตี ตีโทโทเอกฮะ
ตีโทโทเอกด้วย
ครับตีโทโทเอก
อังกฤษเลย
ที่อังกฤษหมดครับเพราะโชคดีว่าเรามีผู้ผมมีผู้สนับสนุนนะฮะนะครับส่งเสียแล้วก็เลยได้มีโอกาสเรียน
อืม โอ้อย่างนี้พูดไทยไม่ชัดเลย
พูดไทยไม่ชัดครับด่าด่าได้อย่างเดียวครับพูดไม่ค่อยชัดแต่ด่าชัดมากนะฮะ
อาเชิญต่อ
ครับก็ จริงๆแล้ว
พูดไทยไม่ออกมันถูก
ก็บอกว่าทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยนะฮะทุกท่านพูดอย่างนี้ซึ่งซึ่งต้องขอบคุณครับถือว่าเป็นเกียรตินะฮะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราเราก็คุยกันในพรรคนะฮะแล้วก็โหวตกันออกมาว่าจริงๆก็จะให้เป็นผมด้วยนะครับแต่ผมอาจจะติดหลายอย่างหนึ่งคือ การว่าติดคือผมอยากจะอยู่ในบทบาทที่ผมได้ดูแลทุกคนนะฮะหนึ่งเลยนะฮะคือคือผมเป็นโฆษกเนี่ยนะครับกับแผนที่เราวางไว้เนี่ยมีหลายอย่างนะฮะที่ที่เรายังเก็บเก็บเก็บอุบไว้ก่อนนะฮะหลายอย่างที่เราจะต้องทำนะครับแล้วก็ผมยังมีโครงการอีกเยอะเลยคือการเป็นผู้ว่าเนี่ยครับผมต้องบอกเลยฮะว่าต้องเป็นผู้เอ่อเขาเขาดูประวัติหมายถึงว่าเขาดูความพร้อมจริงๆ
อืม
เช่นว่า คุณต้องไม่มีโครงการที่เป็น conflict of interest นะก็คือว่าคุณมีโครงการ
มีส่วนได้เสียพูดง่ายๆอ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะต้องบอกว่าก่อนที่ผมจะมาร่วมงานกับพรรคประชากรไทยผมก็ได้มีโครงการโครงการช่วยประเทศนี่แหละนะครับในหลายๆด้านซึ่งก็อยู่ในมีโครงการที่กำลังเอ่อเรียกว่า อยู่กับสังกัดกทมก็มีนะฮะซึ่งผมก็เป็นกรรมการเป็นอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นผมไม่สามารถที่จะลาออกมาได้ในทันทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งนะฮะแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะฮะที่ต้องช่วยขับเคลื่อนพรรคกันนะครับเพราะว่าพรรคพรรคประชากรไทยเนี่ยก็เป็น เก่าแก่อันดับสองนะครับ
ครับ
แล้วก็ก็น่าจะ สี่สิบสี่ ปีละนะครับตอนนี้เราก็มา rebrand กันใหม่นะฮะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นยังมีมีภาระอะไรอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็มีครับพรรคยังมีมีทีมที่แข็งแกร่งอยู่นะครับ
ครับเพราะที่ที่ถามไม่ใช่หรอกเห็นว่าเออการศึกษาท่านตรีโทเอกมาจากอังกฤษเลยจากประเทศถูกไหม
ครับ
แล้วหลักคิดที่เราได้ได้คุยกันเนี่ยเออท่านมีหลักคิดที่ค่อนข้างที่จะ ดีมากอะฮะนะฮะ
ครับ
ทีนี้ย้อนกลับมาในประเด็นที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะถ้าท่านว่าในเรื่องของคนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
มีลูกยากไม่อยากจะมีด้วย
ครับ ไม่อยากจะมี
ถูกไหม ท่านคิดว่าในสถานการณ์อย่างนี้ เมื่อเราเข้าสู่ในสังคมผู้สูงวัย ปัจจุบันนี้ก็อย่างทุกคนก็เด็กรุ่นใหม่คิดว่าการที่จะมีบุตรหนึ่งคนเนี่ยต้นทุนมันมันมหาศาลมันมันเป็น
มหาศาล
infinity price ดีกว่าในเรื่องของราคาที่จะประเมินได้
ครับ ครับ
เพราะคุณจะต้องมองตั้งแต่ว่าการมีลูกคุณจะต้องเตรียมตั้งแต่ลูกเข้าเรียนในระดับอนุบาลจนถึงจบอุดมศึกษา
ครับ
บางที่อาจารย์ฮะท่านปฏิเสธไม่ได้นะ อนุบาลในโรงเรียนดังๆคุณต้องไปจองก่อนนะ
ครับ
นะจะเข้าอนุบาลหนึ่งต้องจองสองสามปีก่อนนะก็คือวางโครงการตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์น่ะ
ครับ
ถูกไหมตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลกับเรื่องของอนาคตในการทำงานด้วย
ครับอันเนี้ยน่าสนใจครับแล้วก็มันเป็นประเด็นทางวัฒนธรรมผมบอกได้เลยเป็นประเด็นทางวัฒนธรรม
ถูกต้อง อ่า
คืออะไรฮะ ก็เนี่ยแหละก็เนื่องจากว่าเอออะไรเนี่ยฉันจะต้องไปโรงเรียนที่ดัง
อ่าถูกต้อง
ไม่ได้ผิดนะไม่ได้ผิดนะแต่เป็นค่านิยมไงว่าเพราะอะไรเพราะเรามองว่าโรงเรียนที่ดังเขามีคุณภาพ
แห่กันไปเลย
ก็ก็จริงไงก็จริงอีกไงเพราะว่าอะไรเขาดูจากว่า
ชื่อเสียง
นักนักเรียนที่จบแล้วไปเข้าเอ็นติดมหาวิทยาลัยหรือได้โควต้าแล้วสอบเข้าได้ดี
อ่า
ประเด็นที่ถูกต้องเลยเนี่ยฮะทำไมทำไมเราไม่เปลี่ยนโรงเรียนทุกโรงเรียนนะฮะในประเทศไทยให้มีคุณภาพเท่ากัน
ถ้าสมมติว่าคนรุ่นใหม่ชอบโรงเรียนพ่อแม่บอกชอบสาธิตก็เป็นโรงเรียนสาธิตทั้งประเทศเลยใช่ไหม
ครับ ครับ ก็เนื่องจากว่าตัว content หรือตัวเนื้อหา curriculum ตัวหลักสูตรเนี่ยในสถาบันศึกษาเนี่ยไม่เท่ากันใช่ไหมคุณจึงต้องไปโรงเรียนที่ดังกว่าเพราะคุณคิดว่าหลักสูตรเขาดีกว่า
มันอยู่ที่คุณภาพครูผู้สอนไหม
ส่วนหนึ่งครับ ในในฐานะ
หลักสูตรดีหลักสูตรดีแต่ถ้าครูผู้สอนไม่สามารถสื่อสารได้มันก็มีปัญหานะ
อ่า ประเด็นคืออย่างนี้ครับหลักสูตรดีครูจะดีตามนี่ในในชีวิตของการเป็นอาจารย์นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหลักสูตรเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์นะเพราะหลักสูตรไม่ได้ตอบโจทย์ครูบาอาจารย์จริงๆเก่งนะครับแต่เขาต้องติดติดอย่างที่เราทราบนะฮะติดปัญหาต้องต้องใช้เวลาหมดไปกับสิ่งที่ไม่ใช่การเรียนการสอน
เขามีประสบการณ์
การทำเอกสารทำนู่นทำนี่
ท่านกำลังบอกไอ้เรื่องประกันคุณภาพการศึกษา
ใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูจริงๆแล้วเขาอยากจะสอนอะไรหลายอย่างเขาอยากจะทำอะไรหลายอย่างแต่ก็ติดข้อจำกัดหรือหรือไม่ติดเรื่องของเอกสารติดข้อจำกัดของเรื่องต้นทุนไงฮะในการเปิดนะครับแต่ทำไมเราไม่มีใช้ความร่วมมือกับต่างประเทศนะฮะเรา
อืม ครับ
เอ็ม โอ ยู กับฟิลิปปินส์เนี่ยให้เข้ามา สองแสน คน สามแสน คนเนี่ยนะฮะในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย สี่แสน คนก็ไปแล้วมั้งนะฮะเพื่อจะมาเป็นครูมันก็ไม่เคยพอ
อืมครับ
นะครับแต่ทำไมเราด้วยเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะฮะเราต้องเอายกยกครูมาเลยทั้งโลกก็ได้แต่ไม่ต้องเอาตัวมานะฮะเอา content มานะครับใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็จะจะเปลี่ยนได้ด้วยต้นทุนที่ถูกมากนะฮะ
อืม อืม ครับ อืม
เราต้องจ่ายเงินอย่าง สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทเป็นเงินเดือนกับครูฟิลิปปินส์ที่ขนมานะครับอันนี้ไม่นับเอกชนนะที่ที่เอ็ม
ครับ อืม
โอ ยู นะฮะรัฐบาลไทย
ครับ
เอ็ม โอ ยู มาเนี่ย อ่าทำไมเราไม่ลดตรงนั้นฮะเอาครูสักเอาครูมาได้เป็นแสนคนโดยที่ไม่ต้องจ่ายสองหมื่นไหม
อืม
นะฮะมันก็ทำได้ครับในยุคปัจจุบันนี้เพียงแต่ว่า
อืม
เรายังไม่ได้มาจัดระเบียบกัน
เป็นแนวคิดที่ดีฮะ
ครับซึ่งซึ่งเราก็มีคนที่อยู่ในวงการศึกษาเยอะนะฮะในพรรคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้
ครับ
นะครับมันเป็นการเสริมเข้าไปเลยไม่ใช่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะฮะ
ครับเชิญต่อครับ
ครับครับก็นะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วถ้าเรายังมีสวนะฮะเยอะกับเด็กเยอะกว่าเด็กเนี่ยนะครับเราจะกลายเป็นผู้ใช้นวัตกรรมมากกว่าเป็นผู้สร้างนวัตกรรมคืออะไรเพราะว่าเราไม่เพราะว่าเขาเนี่ยเขาใช้เขาก็ใช้มือถือไปนะฮะแอปเปิลซัมซุงนะครับเขาก็ใช้ไปแต่ทำไมเราไม่เป็นผู้สร้างเพราะว่าบริษัทพวกนี้เขาแค่ออกแบบจริงๆเขาก็จ้างจีนผลิตทั้งนั้นนะนะฮะ
อืม ใช่
โรงงานเดียวกันเนี่ยผลิตให้ทุกยี่ห้อเลย
ถูกเลยครับ
นะครับแล้วแล้วแต่ว่าแบ่งเกรดยังไงนะครับมันไปต่างกันตรงที่ระบบข้างในนั้นแค่นั้นเอง
ใช่ฮะ ตรงซอฟต์แวร์ข้างในใช่ไหมฮะ
นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยด้วยความพร้อมด้วย ต้นทุนนะครับเราสามารถที่จะสร้างคือเราพัฒนาคนเนี่ยเราสามารถที่เป็นฮับได้ฮับของนวัตกรรมเราสามารถที่จะสร้าง Samsung of Thailand แปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถที่จะสร้างยี่ห้อที่มันเป็นไทยเนี่ยให้เทียบเท่ากับ Samsung ก็ยังได้
โอ้ผมผมว่าประเทศไทยศักยภาพมากกว่านั้นมากครับโอเค
นะครับ มากกว่าเยอะครับมากกว่าเยอะ
ผมว่าสร้างสร้างรถยนต์ได้อะ
สร้างรถยนต์ได้แต่เรา
เพราะว่าคนคนไทยทั้งนั้นทำงานบริษัทนิสสันโตโยต้านี่อะไรฮะเต็มไป
ครับครับ
ท่านนายก
หมดอะ
ครับ
จริงๆเนี่ยไทยเรามีชื่อเสียงในเรื่องของอ c เซสซอรี่หรือการประกอบรถยนต์ในเมืองไทยระดับโลกเลยนะ
ใช่ครับ
เออ
แต่เพียงแต่ว่าขาดอะไรฮะ
ขาดการสนับสนุน
ขาดการสนับสนุนนะฮะ
อืม
คือดูอย่างชุดแต่งอาจารย์พูดอย่างนี้ชุดแต่งรถน่ะชุดแต่งรถที่เมืองนอกสี่แสนน่ะเป็นล้านก็มี
อ่า
ฮะ
บ้านเราเนี่ยเอามาปั๊บถอดทำโมเลยเอาเป็นไฟเบอร์ง่ายๆทำได้เลย
อ่า
เออ
สามหมื่นบาท
ก็
สี่หมื่นบาท
เอาเอาเอารูปแบบเฟอร์รารี่ดีกว่า
เออ
ครับ
อ่ายกใคร
โอ้
ถ้าขึ้นโมเขาเท่าไหร่อ่ะ
สมัยก่อนใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
สมัยก่อนที่ยังยังยังไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์กันอาจารย์ก็จำได้ใช่ไหมยี่สิบปีที่แล้วยี่สิบกว่าปีก่อนเราสามารถที่จะขึ้นโมแลมโบ้ยังได้เลยเป๊ะๆเลย
อ่า อ่า ถูกต้อง เยอะมากนะตอนนั้น
ฝรั่งเห็นแล้วงงเลยไง
เออเฮ้ยนั่นตกลงของจริงหรือของหรือมัน
ฮะ
เอ่อเรียนแบบ
ฝรั่งเห็นแล้วงงเลยไงเพราะว่าถ้าลองไปคุยคนที่อยู่ในวงการบอกโอ้โหต้องอย่างน้อยมีเป็นพันล้านครับถึงจะขึ้นออนงูนี้วิ่งกันสมัยก่อนนะยี่สิบสามสิบปีก่อนนะเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีทักษะนะฮะแล้วเราก็เพิ่มทักษะได้นะครับปัจจุบันนี้ต้องยอมรับครับอย่าง บุคลากรเช่นในทางด้านไอทีอย่างเงี้ยเขาเขายังไม่เจอโจทย์ใหม่ๆเพราะเขาไม่ได้งานใหม่ๆนะครับ นโยบายของประชากรไทยก็คือว่าเมื่อ
นิดนึงก่อนที่จะพูดถึงนโยบายอะไรจริงๆทุกวันเนี่ยครูผู้สอนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เจอโจทย์ใหม่ๆ
ครับ
ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไงนักศึกษาเนี่ยเวลาก็จะทำทีสิสหรือที่จะจบทำไอ้เนี่ยเป็นระดับปริญญาตรีเนี่ยนะเสนอเรื่องไปถูกไหมเรื่องใหม่ๆไปครูบอกว่าฉันไม่เอา
ครับ ฮะ ครับ เอาไม่เอา
ฉันจะเอาสิ่งที่ฉันจะทำ
<laughs> อ่า
และเด็กสมัยใหม่เนี่ยเทคโนโลยีมันไปไกลถูกไหมแหละเขามีครูก็บอกว่าเธอเธอจะทำอะไรของเธอ
ครับ ครับ
ฉันไม่สนฉันจะสนแล้วให้เธอทำอย่างนี้แล้วจบ
อ่า ครับ
ตรงนี้จะแก้ไงอ่ะ
อ่าปัญหาตรงนั้นก็คือว่าตอนนี้ปัญหาก็คือเวลาเขาจะไปฝึกงานนะฮะเขา
อ่าฝากพรรคประชากรไทยด้วยนะ
เขาเขาจะทำใช่ครับเขาจะทำเรียกว่า cooperative education ก็คือการศึกษาร่วมมือก็คือว่าไปฝึกงานที่มากกว่าแค่ไปชงกาแฟกับถ่ายเอกสาร
อ่า อ่า
ก็คือคุณไปเนี่ยเราไม่เรียกเขาว่าเป็น intern
นั่นนั่นนั่นอาชีพหลัก
ใช่ไม่ไม่ใช่ intern แต่เขาไปเพื่อจะสร้างอะไรใหม่ประเด็นก็คือว่าเรายังมีหน่วยงานห้างร้านเนี่ยรองรับน้อยมาก
เออ ถูกต้อง
ตอนนี้ทุกมหาวิทยาลัยครับนะเอาตั้งแต่บชบสจนมหาวิทยาลัยทั่วไปเนี่ยปัญหาในการหาที่ฝึกงานของนักศึกษาเนี่ยนี่คือปัญหาเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นพอพอตรงนั้นเนี่ย
เรื่องใหญ่
cooperative เขาเรียกว่า co-ed เนี่ย co-ed ก็ยากนะฮะทำฝึกงานอย่างนั้นก็ยากมันก็เลยต้องกลับมาเป็นไอ้วิจัยหิ้งพอวิจัยหิ้งอาจารย์ก็จะก็จะไปเจอกลุ่มคณาจารย์แบบนั้นน่ะนะฮะ
นี่มันเต็มแล้วเห็นไหมใช้ใต้โต๊ะแล้ว
เออก็เลย
บรรณาการยัดกล่องอ่ะ
<laughs> ไม่เห็นหิ้งด้วยนะครับมันเยอะมากมันงานมัน
บรรณาการยัดกล่องอ่ะ
งานงานมันซ้ำงานมันอะไรเพราะฉะนั้นเขาก็จะดูท่านก็จะดูในมุมของท่านนะนะว่าอันนี้มันมันไม่ใช่แนวใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างนักศึกษาใหม่ขึ้นมานะครับแล้วเราการันตีงานให้เขาเลยนะครับนักศึกษาจบปั๊บเนี่ยสามารถที่จะมีที่อยู่อาศัยก็ได้
อ่า
อืม
นะฮะเพราะว่าอินเดียก็ยังทำได้นะครับหรือว่าในหลายประเทศเนี่ยในตะวันออกกลางก็ทำได้นะฮะคนเรียน เอ็ม บี เอ อย่างเงี้ยเขาจ่ายไปเนี่ย เอ็ม บี เอ เขาเนี่ยเขาจ่ายกันตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ที่ไปออกบูธที่นั่นนะฮะแล้วเราบอกว่าหลักสูตรเราสองล้านกว่าบาทเขาบอกทำไมถูกจัง
อืม
ถูกอย่างนี้เรียนจบแล้วมีงานเหรอ เขาบอกว่าของเขาเนี่ยแปดล้านแต่แต่ว่าจบออกมามีงานแน่ๆ
อืม
เพราะว่าเขามีกองทุนนะแล้วเขาคำนวณเลยว่าในปีปีหนึ่งเนี่ยคนจะจบระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยกี่คนสมมติด้านบริหารธุรกิจแล้วเขาก็จะดูแลเขาใน database เขาเนี่ยว่าทั้งประเทศเนี่ยเขามีบริษัทอะไรบ้างที่ต้องการคนภายในอีกสองปีข้างหน้าสามปีข้างหน้า
อาจารย์กำลังบอกว่าพรรคที่อาจารย์อยู่เนี่ย ก็วิเคราะห์เรื่องนี้อยู่
ครับพรรคประชากรไทยนะฮะก็ เราเราวางไว้หมดละเราวางไว้หมดละนะครับเราเราไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่า
วางแล้วปฏิบัติไหมท่าน
เรา อะไรนะฮะ
วางแล้วปฏิบัติไหม
วางที่พร้อมที่จะปฏิบัตินะครับสิ่งหนึ่งเลยสิ่งอันนี้เป็นคำถามที่ดีเลยครับนะฮะอันนี้ชอบเลยเพราะว่าพรรคประชากรไทยเนี่ยฮะที่เราได้ทีมใหม่เนี่ยนะครับเข้ามาหมดเลยเนี่ยนะฮะเป็นเป็นเป็นผลัดใบแล้วเรามีมีมี
วาง อืม
ทีมทีมคณะทำงานนะฮะทุกคนมาด้วยใจเนี่ยนะครับ
อืม
เรามีนโยบายที่จะลงที่ทำเลย
อืม
นะฮะอย่างวันนี้เราเห็นนะฮะพี่ปานาอานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับประสบปัญหาเนี่ยเรื่องการเป็นอยู่เรื่องเรื่องอาชีพเรื่องรายได้เนี่ยฮะเราก็จะมีแพลตฟอร์มที่จะสร้างงานอะไรแบบนี้นะฮะเลย
มี action plan เลยนะ
เลยครับเลยคือคือเป็น action plan ที่ลงมือเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้รอครับว่าถ้าเลือกเราแล้วเราจะทำอะไรให้ท่าน
ครับ เสียเวลา
เราจะทำตั้งแต่วันนี้เนี่ยจริงๆทำอยู่นะครับในเดือนหน้าเราก็จะเริ่ม launch แล้วนะครับหมายถึงว่าทีมแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีทีมของเขาอะนะฮะที่ที่เขาทำอยู่เขาก็จะเป็นคนจากบริษัทเขาเป็นคนนู้นนี้เขาก็จะใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อมาช่วยคนเลยนะครับใครที่จะอยู่ตรงส่วนไหนบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
รวมๆแล้วเนี่ย คณะกรรมการหรือผู้ที่มาช่วยพรรคหรือสมาชิกเองก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะได้ช่วยนะช่วยช่วยช่วยคนไทยนะครับประชาชนไทยที่ประสบปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแสดงให้เห็นนะยิ่งนานนะครับพรรคประชากรไทยยิ่งผลงานเลยนะยิ่งอีกนานกว่าเลือกตั้งนะ
อืม
นะฮะเราจะได้พิสูจน์เยอะเลยนะฮะแล้วไปถึงวันนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่ที่ที่จะให้การตัดสินใจของประชาชนนะว่าต้องการจะเอ่อคิดว่าจะเลือกประชากรไทยไหมครับเพราะขนาดที่เรายังไม่ได้เข้าสภาเนี่ยเรายังทำได้ขนาดนี้
ครับ
ครับ
ก็จะคอยดูนะฮะ
ครับ
เอ่อก็ต้องต้องยอมรับว่า
ยุคใหม่ประชากรไทยยุคใหม่เนาะ
ดรเอ็กซ์
ครับ
เนี่ยนำเสนอในเรื่องของ Create
ครับ
อ่า
นะฮะในนโยบายของพรรคเองผมว่าก็น่าสนใจนะฮะ
ของประชากร น่าสนใจฮะหลังจากซบเซามายาวนาน
ไม่ไม่ไม่เรียกว่านอนใช่ต้องเรียกว่านอนนิ่งเลย
คือ คือจริงๆเนี่ยเราก็ถึงบอกว่าไอ้เรื่องนี้สมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราคงต้องติดตามถูกไหม
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่าเราต้องบอกไปว่าสิ่งที่วันนี้เราพูดคุยกันเนี่ยนะฮะประเด็นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันโดยเฉพาะการที่คนรุ่นใหม่มีลูกน้อย
ครับ ครับ
ถูกไหมเดี๋ยวช่วงที่สามเราจะมาคุยบทสรุปจริงๆแล้วเนี่ยสังคมไทยเราโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่จะอยู่รอด
อืม
ปลอดภัย แล้ววางรากฐานอย่างไรในอนาคตเดี๋ยวเรามาพบตอนสุดท้ายรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมครับ